สนับสนุนโดย AIS
เรียกน้ำย่อยกันไปแล้ว พี่เก๋ก็จัดเต็มกับอาหารสุขภาพที่ร้านครัวลุงเล็ก ที่ทางกลุ่มเกษตรรุ่นใหม่ไร้สารพิษ ส่งผลิตภัณฑ์ต้นอ่อนทานตะวันมาให้นี่เองครับ มาดูกันสิว่าจะอร่อยขนาดไหนในช่วงกระเป๋าแวะชิมครับ
ช่วงกระเป๋าแวะชิม
โอ้โห ตั้งหน้าตั้งตาทานกันใหญ่เลยล่ะครับ ท่าทางจะอร่อยไม่เบาเลย ทานเร็วๆ ระวังจะจุกนะครับเด็กๆ นั่นไงล่ะ เด็กๆอดใจไม่ไหว กินกันจนอิ่มแปร่เลยนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ย ใช้ปรุงกับเมนูอะไรก็อร่อยไปหมดเลยครับ
โอ้โห นอกจากจะอิ่มแล้วเนี่ยยังอร่อยมากๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนว่างนะ อยากให้ลองมาทานดูครับ รับรองไม่ผิดหวังครับว่าแต่คุณพ่อครับ เราจะไปไหนกันต่อครับ
หลังจากอิ่มแล้วเดี๋ยวเรา จะไปเที่ยววัดกันต่อดีไหมครับไปไหว้พระ
ดีเลยครับผม
ครับคุณเก๋คิดว่าแถวๆนี้มีวัดไหนที่พอจะแนะนำให้ไปไหว้ได้ไหมครับ
มีนะคะวัดที่สามารถมองเห็นทุ่งทานตะวันสวยๆเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปนะครับ แต่ว่าวัดไหนยังไม่ขอบอกแล้วกันอุบเป็นความลับไปก่อน
โอเค
ดีไหมครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันเด็กๆพร้อมนะครับไป
หลังจากทานกันอิ่มหนำสำราญแล้ว หนังท้องเริ่มตึง คุณพ่อผู้ก็คิดว่า น่าจะพาไปเดินย่อยซะหน่อย ไหนๆก็มีเจ้าบ้านพาเที่ยว จึงชักชวนพี่เก๋ให้มาเป็นไกด์พาชมบรรยากาศรอบๆวัด และพาไปไหว้พระที่วัดเจริญธรรม หรือวัดถ้ำภูตอง เพื่อความเป็นสิริมงคลกันดีกว่าครับ
วันนี้จะพามาเที่ยววัด เจริญธรรมถ้ำภูตองนะคะ
อืมครับ
วัดค่ะวัดนี้จะมีความสวยงามซึ่ง
โอ้โห
โบสถ์ก็จะมองเห็นวิวด้านล่างด้วยอะค่ะ
สวยมาก
สวยไหมคะ
สวยมากเลยฮะ
สวยครับ
ค่ะวิวทิวทัศน์บริเวณรอบๆก็มีธรรมชาตินะคะต้นจันผานี่จะปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะ
อืมโอเคครับ
พระอาจารย์จะ ชอบต้นไม้อะค่ะ
อืม โอ้สวยงามมาก
เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันนะคะ
ๆโอเคครับ
ครับ ตรงนู้นมันคืออะไรอะครับ
อันนั้นก็คือมีต้นจันผานะคะที่ทางวัดเขาปลูกขึ้นไว้เพื่อประดับแล้วด้านบนนั้นจะเป็นเจดีย์อะค่ะ
อ๋อ
สวยมากเลยอะครับ
ค่ะเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะไปไหว้สักหน่อยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล
โอเคครับผมไป โอ้โหต้นสวยมากๆ
จากนั้นพี่เก๋ก็ได้พาเดินทางไปอีกวัดหนึ่งไม่ไกลจากวัดถ้ำภูตองมากนะครับนั่นก็คือวัดสุวรรณคีรีปิฎกหรือวัดเขาตะกร้าทองครับ ที่นี่เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาลักษณะคล้ายตะกร้าคว่ำผู้คนส่วนมากจะขึ้นมาวัดนี้เพื่อมาไหว้พระ มาดูค้างคาวและก็ชมวิวทิวทัศน์โดยรอบวัดครับ วัดสุวรรณคีรีปิฎกเป็นวัดที่มีทิวทัศน์สวยงามน่าชม มีความเงียบสงบ ในปัจจุบันพุทธศาสนิกชน นิยมเดินทางมาวัดแห่งนี้เพื่อเจริญภาวนาและปฏิบัติธรรมกันครับ
นอกจากวัดนี้นะครับผมเราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์สวยๆแล้วนะครับที่นี่ครับยังมีอีกวัดหนึ่งครับที่เป็นศาสนสถานที่สำคัญของชาวพุทธครับนั่นก็คือวัดพระพุทธบาทนั่นเองครับซึ่งออกัสมาครั้งนี้เนี่ยออกัสก็ไม่อยากพลาดหรอกครับผมแต่ก่อนที่ออกัสจะไปนะครับเราไปพบกับน้องเพลงในช่วงกระเป๋าอยากรู้ก่อนดีกว่าครับ
ช่วงกระเป๋าอยากรู้ คุณผู้ชมคะช่วงกระเป๋าอยากรู้ของน้องเพลงในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปท่องโลกของแมลงค่ะ แต่ครั้งนี้เพลงจริงจังแล้วนะคะ เพราะเทปที่ผ่านมาก็ไปดูนกดูแมลง แต่เพลงคิดว่าการที่เราจะเรียนรู้ธรรมชาติเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานกันสักหน่อย และวันนี้น้องเพลงมีนัดกับคุณลุงใจดีอีกคนนึงค่ะ ที่จะอาสาพาน้องเพลงไปท่องโลกของแมลง โดยเฉพาะเจ้าผีเสื้อน้อย และคุณลุงคนนี้ก็เป็นเจ้าของตำราผีเสื้อหลายเล่มเลยนะคะ ไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะคะ เล่มนี้ก็ด้วย ปิ๊ง เพลงว่าเราไปพบกับเจ้าของตำราเล่มนี้กันดีกว่าค่ะ
อาจารย์เกรียงไกรสุวรรณภักดี เริ่มสนใจการดูผีเสื้อมาราวปี 2530 และเริ่มเขียนบทความเกี่ยวกับการดูผีเสื้อ ลงตีพิมพ์ในนิตยสารหลายฉบับ ต่อมาได้จัดทำคู่มือดูผีเสื้อในธรรมชาติ โดยใช้ภาพถ่ายจากธรรมชาติเป็นหลักในการจำแนกทำให้การดูผีเสื้อในประเทศไทยดูหลากหลายมากขึ้น นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นวิทยากร เป็นครู และเขียนหนังสือสำหรับเยาวชนอีกหลายเล่มด้วยกันครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้น้องเพลงก็อยู่กับเจ้าของหนังสือเล่มนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องเพลงค่ะ
วันนี้มีอะไรให้ช่วยไหมครับที่น้องเพลงมาหาคุณลุงเนี่ย อืม
น้องเพลงอยากศึกษาเรื่องแมลงค่ะ
อืม
รบกวนคุณลุงช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ
แมลงมันมีเยอะมากนะถ้าแบ่งเป็นกลุ่มๆนี่ก็30กลุ่มอะแมลงที่น้องเพลงสนใจเนี่ยเป็นพวกไหนครับ
น้องเพลงสนใจผีเสื้อค่ะ
อืม อืมเพราะว่า
เพราะว่าสีมันสวยดีค่ะ
ก็เหมือนกับคนส่วนใหญ่ทั่วไปนะก็คนทั้งโลกเลย ก็ให้ความยอมรับว่าผีเสื้อเนี่ยเป็นแมลงที่สวยที่สุดในโลกนะครับความพิเศษของผีเสื้อไม่เหมือนกับแมลงกลุ่มอื่นๆไม่ใช่แค่สีอย่างเดียวนะแต่บังเอิญสีที่เราเห็นบนปีกผีเสื้อเนี่ยมันเป็น สีพิเศษนะครับไม่ใช่สีที่ติดเคลือบอยู่บนตัวผีเสื้อหรือบนปีกผีเสื้อแต่เป็นสีที่เป็นเกล็ดชิ้นเล็กๆมาเรียงต่อกันแล้วก็ซ้อนอยู่บนปีกอันนี้คือความพิเศษของผีเสื้อหรือแมลงในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ งั้นถ้าเราไปดูผีเสื้อเราก็จะดูกว้างๆนะครับ เริ่มจากว่าผีเสื้อมี2กลุ่มด้วยกันก็คือ
มีผีเสื้อกลางวันกับผีเสื้อกลางคืนค่ะ
เนี่ยก็ตามชื่อเลยผีเสื้อกลางคืนก็หากินกลางคืนผีเสื้อกลางวันก็หากินกลางวัน ชุดที่น้องเพลงใส่มานี่ก็พอใช้ได้นะแต่ถามว่าดีที่สุดไหมยังไม่ดีที่สุด
ยังค่ะ
ถ้าดีที่สุดก็ให้เสื้อผ้าเป็นสีที่มันกลมกลืนกับธรรมชาติอาจจะเป็นสีเขียวสีนี้อาจจะเป็นสีของดิน นะเป็นสีตามพื้นดินทั่วๆไป สีของเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยก็มีส่วนที่ทำให้เรา สามารถเข้าใกล้ผีเสื้อได้นะครับถ้าสีกลมกลืนกับธรรมชาติบวกกับ เราเดินช้าๆเข้าไปหาผีเสื้อช้าๆเราก็สามารถจะเข้าไป ไปถึงตัวผีเสื้อได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ดูผีเสื้อได้ใกล้ๆใครที่สนใจถ้าน้องเพลงสนใจอยากจะถ่ายรูปด้วยอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้หรือกล้อง ตัวเล็กๆก็ได้ก็สามารถจะถ่ายผีเสื้อได้ ตัวใหญ่เต็มภาพเลย นะครับเพราะเราสามารถเข้าไปใกล้ได้นะครับก่อนที่เราจะไปดูผีเสื้อเราก็ต้องมีอุปกรณ์ นะน้องเพลงเตรียมอะไรมาบ้างครับวันนี้
มีหนังสือค่ะ
มีหนังสือแล้วมีอะไรอีก
มีแว่นขยายค่ะ แล้วก็
แล้วก็มี
สมุดจดแล้วก็ปากกาค่ะ
สมุดบันทึกนี่ก็ถือว่าสำคัญมากในการดูผีเสื้อเพราะจะช่วยให้เราจำผีเสื้อได้ง่ายขึ้นเวลาเราไปเจอผีเสื้อในธรรมชาติหรือเรามีโอกาสที่จะไปดูผีเสื้อใกล้เนี่ยแว่นขยายจะทำให้เราสามารถเห็นถึงการกินอาหารของผีเสื้อตัวเล็กๆที่เราจะอาจจะเห็นปากมันกำลัง แตะอยู่บนอาหารเราสามารถมองเห็นผ่านด้วยแว่นขยายได้แล้วก็ที่สำคัญ ทำยังไงถึงเราจะรู้จักผีเสื้อล่ะทีนี้ นะครับ
หนังสือค่ะ
เราก็ต้องมีหนังสือคู่มือติดไปด้วยเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยผีเสื้อที่เราเห็นเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยมันผีเสื้อพวกไหนกันแน่นะมันมีชื่ออะไรบ้างที่เราสามารถจะจำชื่อแล้วก็จำรูปร่างหน้าตาเอาไปเล่าต่อให้เพื่อนๆฟังได้นะครับ งั้นหนังสือ ขอดูหนังสือนะอันนี้ว่าเป็นหนังสือผีเสื้อนะครับที่จะรวบรวมภาพถ่ายของผีเสื้อที่เป็นภาพถ่ายที่เป็นท่าทางที่เป็นไปตามธรรมชาตินะครับวันนี้ช่วงนี้เราอาจจะไปดูผีเสื้อที่อยู่รอบๆบ้านของลุงก่อนนะเป็นผีเสื้อที่อยู่ตามทุ่งหญ้าทั่วๆไปตามที่โล่งทั่วไปนะครับแล้วคราวหน้าจะพาไปดูผีเสื้อที่อยู่ในป่าบ้างนะครับคราวนี้เราดูรอบๆนี่ก่อนครับไปครับ
คุณผู้ชมคะ ลุงเกรียงบอกว่าขั้นตอนแรกของการดูผีเสื้อต้องเริ่มจากที่ใกล้ๆตัวเรา วันนี้ลุงเกรียงชวนเพลงเดินสำรวจรอบๆบ้านค่ะ แล้วเราก็ได้พบกับผีเสื้อหลายชนิดเลย ตัวแรกก็คือ ผีเสื้อแผ่นสีเทา มีเยอะแยะเชียวค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีหนอนพุทราและผีเสื้อสีเหลืองตัวเล็กๆ ที่มีชื่อว่าผีเสื้อเนน
เวลาเราไปดูผีเสื้อรอบๆบ้านเนี่ยมันมีต้นไม้หลายชนิดที่เป็นพืชอาหารของหนอนผีเสื้อ ครับคือเราอาจจะต้องยังไม่เห็นตัวผีเสื้อก็ได้แต่ถ้าเราเจอต้นไม้ที่เป็นพืชอาหารของหนอนเนี่ยเราก็สามารถจะบอกได้ว่าแถวนี้น่าจะมีผีเสื้ออะไรบ้างเช่นต้นกระทกรกรู้จักต้นกระทกรกไหมครับ
ไม่ค่ะ
ต้นกระทกรก
อ๋อ
ใบจะเป็นแบบนี้ คล้ายๆใบตำลึง ข้างล่างนี่มีตำลึงด้วยแต่อันนี้เป็นกระทกรก ลูกมันจะเป็นอย่างนี้มีดอกสีขาวเหมือนกันตอนนี้มีดอกอยู่ด้วยอันนี้จะเป็นลูกมันกินได้ด้วยนะเนี่ย ลูกมีขน แล้วก็ นี่ตรงนี้เป็นดอกมันนะ ตรงนี้มันจะมีหนอนไหมนะครับเพราะว่า ผีเสื้อกระทกรกเนี่ยมันจะวางไข่ไว้ตามใบอ่อนๆของพวก เถากระทกรกเนี่ย นะครับ บางทีเราเจอหนอนมันด้วยหนอนมีขนแต่ว่าเป็นหนอนที่ไม่คันนะ ผีเสื้อที่เราเห็นเนี่ยส่วนมากเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นผีเสื้อกลางวันนะ แต่เราอาจจะเจอผีเสื้อกลางคืนได้เหมือนกันมันเกาะอยู่ตามใต้ใบพวกนี้มีหลายชนิดที่กินไอ้ยอดข้าวหรือใบข้าวใบอ่อนข้าวที่หนอนมันกินนะฮะ ผีเสื้อกลางวันออกหากินกลางวันผีเสื้อกลางคืนออกหากินกลางคืนนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เสมอไป อาจจะมีข้อยกเว้นกับผีเสื้อกลางคืนบางชนิดเอามีผีเสื้อเล็กๆอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยพวกผีเสื้อบินเร็วเนี่ยเห็นไหมตัวจิ๋วๆเนี่ยอันนี้เป็นผีเสื้อกลางวันเหมือนกัน นะครับเป็นพวกผีเสื้อบินเร็วพวกนี้ ตัวจะค่อนข้างเล็กเวลาเกาะเราจะเห็น ผีเสื้อบินเร็วเนี่ยเวลาเกาะเราจะเห็นส่วนอกส่วนท้องชัดเจนมากเห็นไหม ไม่เหมือนผีเสื้อตัวใหญ่ที่มันปีกมันจะคลุมหมดอันนี้ปีกมันจะคลุมไม่หมด ช่วงเช้าเนี่ยข้อดีของการดูผีเสื้อในช่วงเช้าก็คือว่ามันผีเสื้อยังไม่ค่อยบินมากมันจะต้องตากปีกให้อุ่นก่อนเจอผีเสื้อชนิดนี้ได้บ่อยนะลายจุด ดำๆพื้นปีกสีขาว แพนซีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีแพนซีเยอะมากเลยแพนซีมีหลายตัวแต่ที่เราเจอคือแพนซีเทา งั้นแพนซีในกลุ่มของแพนซีก็มีหลายชนิด มีแพนซีด้วย ตัวนี้เราก็น่าจะเจอนะแต่ยังเว้นไปนิดหน่อย นี่ พวกสีเหลืองๆทั้งหมดเนี่ยเป็นกลุ่มผีเสื้อเนนหมดเลย
ครั้งแรกเพลงก็แปลกใจนะคะ ว่าการมาดูผีเสื้อกับลุงเกรียง อุปกรณ์กลับไม่มีอะไรเลย ลุงเกรียงบอกว่าลุงไม่อยากให้เด็กๆ ใช้สวิงจับแมลงค่ะ เพราะอาจจะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บและอันตรายได้ เนื่องจากปีกของพวกเขาบอบบางเอามากๆเลย ความอยากรู้ของน้องเพลงในวันนี้ทำให้ได้เริ่มต้นกับชีวิตน้อยๆที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติจริงๆ มันทำให้หัวใจของเพลงรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
วันนี้น้องเพลงได้มาเรียนรู้ดูผีเสื้อกับลุงเกรียง ได้ความรู้มากๆเลยใช่ไหมครับ ดีแล้วครับ การดูผีเสื้อ นอกจากจะทำให้เรารู้จักกับสัตว์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติแล้ว ยังทำให้เด็กๆเป็นคนละเอียดนะครับ เพราะจะได้มีการสังเกตและจดจำไงล่ะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ น้องเพลงต้องขอขอบคุณคุณลุงเกรียงมากๆเลยค่ะ ที่มาสอนน้องเพลงดูผีเสื้อนะคะ น้องเพลงก็ได้รู้จักผีเสื้อเพิ่มขึ้นอีกตั้ง5ชนิดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับที่ได้มีโอกาสมาดูผีเสื้อด้วยกันครับ
ค่ะ แล้วกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกระเป๋าเดินทางเลยค่ะ เย้